I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมก็สวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาลุยกันใน Fortune ox ครับผมเออหรือวัวทองของเรากันเองนะวันนี้ก็ เข้ามาอยู่ในค่าย PG ผมก็ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่น่าไม่ทำตามรับชมความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไปคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมวันนี้เดี๋ยวจะมาลุยกันเลยวัวโดดเออหรือเรียกติดปากว่าพี่วัวทองของเราเนี่ยเองนะคุณผู้ชมไป ลุยกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมวันนี้มีมาลุยที่ สี่เค ครับผมขอไปเบาๆก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ปั้นไปเรื่อยๆฮะ วันนี้จะเป็นยังไงก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้าใหม่กันด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยเด้อ เออหรือใครอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมเออลิ้นพันกันก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> พอดียังไม่ได้นอนเลยเนี่ยผม สมองก็อาจจะตื้อๆหน่อย ไปฮะ ใจก็อยากทำคลิปลงให้คุณผู้ชมครับผม พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยไม่ค่อยได้ลงนะคุณผู้ชม แต่เนี่ยครับผมก็จะกลับมาลงให้ชมกันแบบ รัวๆเลยเออจะกลับมาลงแบบรัวๆเลย ใครที่รอดูติดตามไว้เลยครับผม มีลงให้ชมกันทุกวันแน่นอนฮะ เฮ้ยเงียบเกินไปแล้ว แบบนี้เงียบเกินไปแล้วเฮ้ย มาสวยงามครับผมไปคุณผู้ชมลุยต่อฮะ อะไรวะเนี่ย มาขอเต็มเต็มดิขอเต็มเต็มดิเออเต็มข้อครับผมจังหวะนี้หวานเจี๊ยบฮะเออ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะพี่วัว ไปลุยกันต่อ เฮ้ย โดดโดดเออมาครับผม ขอแบบเต็มเครื่องเออมาขอหีบนี่แหละ ขอหีบนี่แหละโอ้โหไม่เคยได้กับเขาเลยหีบเนี้ย โอ้โหผมว่าได้ซองจดหมายนี่แหละ ไม่ซองจดหมายก็ส้มแหละอะคอยดู คอยดู คอยดูได้เลยฮะ อันไงนั่นไงเออแต่ยังดีครับผมที่ได้เต็มครับผมเออหวานเจี๊ยบฮะ ยังดีที่ได้เต็ม ผมบอกแล้วไม่ซองจดหมายก็ส้มแหละไม่รู้ผมเป็นอะไรกับสองตัวนี้นะ ไปขออัพเลยคุณผู้ชม ลุยฮะ ใครอยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคุณผู้ชมผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์ครับผมเออถ้าผมเห็นผมก็จะจัดให้นะ ผมเอาใจคนดูอยู่แล้วผมไม่เคยขัดจัดให้ตลอดฮะ แต่จังหวะนี้ขอเต็มก่อนขอเต็มขอเต็มเครื่องก่อน ขอเต็มเครื่องก่อนเอออย่าพึ่งมาขอตัวขอตัวแบบ เฟี้ยวๆหน่อยโอ้โหส้มเช้ง โอ้ผมว่าได้ส้มว่ะดูทรงเอ้ยไม่ว่ะคุณผู้ชมไม่ว่ะ ไม่ว่ะ เอาแล้วไงมาขอตัวนี้แหละ ขอตัวนี้แต่ขอเต็มขอเต็มโอ้โหส้มมาทำไมวะเนี่ยส้มหล่นมาทำไมอ่ะ อะไรวะเนี่ย หัวจะปวดคุณผู้ชมส้มหล่นมาจังหวะนี้ เออเหยไปโมโหละ โมโหละ ผมเริ่มเจ็บคอแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> โอ้เวลาพูดอะไรนานๆไม่ค่อยได้นะช่วงนี้พักผ่อนน้อยครับผม ช่วงนี้พักผ่อนน้อยผมคอเริ่ม เสียงเริ่มแหบๆแล้วเนี่ยสังเกตดูป่ะ เดี๋ยวต่ออีกสักหน่อยผมก็น่าจะขอตัวไปพักผ่อนแล้วแหละคุณผู้ชมเออ ไป ขอลุยก่อนดีกว่า เหมือนจะมาดีว่ะวันนี้เหมือนจะมาดีว่ะโอ้โหแล้วมาอีกแล้วคุณผู้ชมเต็มเครื่องครับผม หวานเจี๊ยบ สามเค เบาๆอะไรครับเนี่ย เฮ้ยวันนี้มาดีนะคุณผู้ชมเอาไงดีจะไปต่อไหม จะไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ คอผมเริ่มไม่ไหวแล้วด้วย <laughs> ไม่ใช่หรอกคุณผู้ชม ใจก็อยากจะ ลุยอยากจะบู๊ต่อนะแต่แบบ เอาเป็นว่าพักผ่อนดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่าในคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปหรือใครอยากดูเกมไหนก็ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ครับผมผมก็ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันคุณผู้ชม เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผมหวั่นเจี๊ยบ